เอาล่ะสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องอำนาจทรนงของแม่มด pandora แม่มดแห่งบาปต้องห้ามของลัทธิแม่มดและโลกว่ามันมีความสามารถอะไรกันแน่แม้มันจะยังถูกเปิดเผยมาไม่เยอะก็ตามทว่าก็คงจะมีคนที่เข้าใจกันอยู่แล้วล่ะแต่สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจหรืออยากฟังการอธิบายแบบละเอียดรบกวนกดถูกใจและกดติดตามสักหนึ่งครั้งเพื่อช่วยคนทำคลิปอย่างผมไม่ท้อด้วยนะครับ โดยความสามารถหลักๆของอำนาจนี้มันก็คือการควบคุมหรือการเขียนแก้ไขเหตุการณ์และปรากฏการณ์ต่างๆให้สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนได้ซึ่งผลของการกระทำของสิ่งที่โดนเปลี่ยนแปลงไปก็จะหายไปด้วยโดยแม่นี่สามารถใช้อำนาจนี้ส่งผลต่อตนเองและผู้อื่นได้ดังนี้ 1. แม่นี่สามารถใช้มันฟื้นคืนชีพตนเองได้แม้แม่นี่จะถูกโจมตีรุนแรงจนไม่เหลือซากหรือถูกสังหารให้ตุยไปสักกี่รอบแม่นี่ก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้เรื่อยๆซึ่งดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่การรักษาทว่ามันเหนือยิ่งกว่านั้นเนื่องจากร่างกายของแม่นี่จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้วร่างเก่าก็จะหายไปกล่าวคือแม่นี่อาจจะแก้ไขให้ตนเองไม่มีวันแก่ไม่มีวันตุยดักไว้ล่วงหน้าให้เหมือนกับอำนาจมันทำงานแบบออโต้หรือไม่ก็แก้ไขเหตุการณ์ตอนที่ตนเองกำลังจะตุยให้ตนเองหลังจากที่ตุยไปแล้วไม่เคยตุยมาก่อนซึ่งในสิ่งที่ผู้อื่นเห็นมันก็คือการฟื้นคืนชีพทว่าในความเป็นจริงแม่นี่จะไม่เคยตุยหรือถูกโจมตีจนตุยมาก่อนเปรียบเสมือนโลกยอมรับคำพูดหรือเปลี่ยนแปลงไปตามความคิดของแม่นี่ซึ่งผมขอบอกตรงๆเลยว่าผมไม่ค่อยเข้าใจกระบวนการในการฟื้นคืนชีพของอำนาจแม่นี่สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจนกว่ามันจะถูกเฉลยมาอย่างแน่ชัดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ 2. แม่นี่สามารถใช้มันทำให้ตัวตนของผู้อื่นหายไปเหมือนไม่เคยปรากฏตัวมาก่อนได้ก็คือบุคคลที่เคยมาเยือนสถานที่ณปัจจุบันจะหายไปแล้วไม่เคยมาปรากฏตัวณสถานที่นั้นมาก่อนซึ่งยังไม่รู้แน่ชัดว่าแม่นี่ต้องทำยังไงบ้างแต่เท่าที่เห็นก็คือตอนที่แม่นี่จะทำแบบนั้นแม่นี่ก็จะพูดคล้ายๆกับการกำหนดเรื่องที่จะแก้ไขและหลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นจริงเปรียบเสมือนโลกยอมรับคำพูดหรือเปลี่ยนแปลงไปตามความคิดของแม่นี่แล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าผลของการกระทำที่บุคคลนั้นได้ก่อเอาไว้ก็ย่อมต้องหายไปด้วยซึ่งถ้าหากมีผู้อื่นที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวไปแล้วก็ผู้อื่นที่ว่านี้ก็ยังคงจำเหตุการณ์นั้นได้อยู่นะ 3. แม่นี่สามารถใช้มันทำให้การรับรู้ของผู้อื่นผิดเพี้ยนไปได้ยกตัวอย่างเช่นการทำให้ผู้อื่นเห็นตนเองเป็นคนที่ผู้นั้นรู้จักหรือไม่ก็ทำให้เห็นคนที่ผู้นั้นรู้จักเป็นตนเองซึ่งพูดไปแล้วมันอาจจะฟังดูงงๆแต่แม่นี่คงสามารถแก้ไขการรับรู้หรือการมองเห็นของผู้อื่นให้ผิดเพี้ยนไปได้กล่าวคือผู้อื่นจะไม่เห็นในสิ่งที่ตนเองควรจะเห็นแต่ว่าจะเห็นเป็นสิ่งอื่นแทนซึ่งแม่นี่ก็จะพูดในทำนองว่าคุณแค่มองผิดไปอ่ะนะ 4. แม่นี่สามารถใช้มันดัดแปลงความทรงจำของผู้อื่นได้ยังไม่รู้แน่ชัดว่าแม่นี่ทำได้ถึงขั้นไหนและต้องทำยังไงบ้างแต่เท่าที่เห็นก็คือเมื่อแม่นี่เอานิ้วหรือมือไปสัมผัสที่หน้าผากของเหยื่อและพูดถึงเรื่องที่ต้องการจะทำแม่นี่ก็จะสามารถแก้ไขภาพความทรงจำของเหยื่อให้ลืมเรื่องต่างๆหรือกระทั่งการมีอยู่ของแม่นี่เองเปรียบเสมือนเหยื่อคนนั้นไม่เคยพบกับแม่นี่มาก่อนจนเป็นผลทำให้มันเกิดความขัดแย้งต่างๆขึ้นในหัวของเหยื่อซึ่งเหยื่อที่โดนอะไรแบบนี้เข้าไปก็จะมีอาการตาลายน้ำลายไหลย้อยที่มุมปากเหมือนสมอง error ไปชั่วขณะ และใช่ครับแม่นี่ก็ยังสามารถกำหนดได้ด้วยว่าจะให้เหยื่อคนนั้นจำเรื่องอะไรเอาไว้บ้างอะนะ และต่อไปนี้ก็คือสิ่งที่ยังไม่ค่อยชัดเจนนักว่ามันคืออำนาจของแม่นี่ไหมแล้วก็ไม่ค่อยรู้ด้วยว่าแม่นี่ทำยังไงบ้างมาเริ่มกันด้วย 1. แม่นี่สามารถควบคุมเสี้ยววิญญาณได้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแม่นี่ใช้อำนาจกับเหล่าเสี้ยววิญญาณหรือทำสัญญากับพวกมันหรือมีตัวตนที่เป็นที่รักกันแน่แต่แม่นี่ก็สามารถควบคุมให้พวกมันไปล่อลวงผู้อื่นให้มายังจุดที่ตนเองต้องการได้ 2. แม่นี่สามารถควบคุมหรือชักจูงงูดำได้เป็นที่รู้กันว่างูดำเป็นสัตว์ปีศาจที่ไม่สามารถควบคุมได้เพราะมันจะไม่ทำตามเจตจำนงของใครซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าแม่นี่สามารถควบคุมมันได้โดยตรงหรือใช้อำนาจชักนำให้มันมารุกรานป่าแอริออลกันแน่นะ 3. แม่นี่อาจจะสามารถทำให้บุคลิกของผู้อื่นเปลี่ยนไปจนกลายเป็นอีกคนได้ถึงแม้จะยังไม่ชัดเจนว่ามันใช่อำนาจของแม่นี่หรือไม่แต่ก็คงใช่แหละซึ่งเท่าที่เห็นก็คือเมื่อแม่นี่ไปกระซิบอะไรสักอย่างข้างๆเหยื่อแม่นี่ก็จะสามารถทำให้บุคลิกความทรงจำตัวตนหรือจิตใจของเหยื่อแปลเปลี่ยนไปเป็นคนละคนกันได้พูดง่ายๆก็คือเหมือนโดนล้างสมองจนเพี้ยนกลายเป็นบ้านั่นแหละ 4. แม่นี่อาจจะสามารถทำให้ผู้อื่นหมดสติหรือสังหารผู้อื่นได้แม้จะยังไม่ชัดเจนนักว่ามันเป็นอำนาจหรือไม่แต่ก็คงจะใช่อีกเช่นเคยซึ่งมันก็สามารถเห็นได้จากฉากหนึ่งที่แม่นี่เข้าไปใกล้เหยื่อแล้วไปกระซิบข้างๆหลังจากนั้นเหยื่อก็หมดสติแล้วล้มลงไปซึ่งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ว่าเหยื่อที่ว่านั่นแค่ถูกทำให้หมดสติเฉยๆหรือถูกสังหารไปแล้วกันแน่ปลอแม้อำนาจของแม่นี่จะฟังดูเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงที่เหมือนจะสามารถทำอะไรทุกอย่างก็ได้ตามที่ตนต้องการแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนักหรืออาจจะไม่ได้นับว่าเป็นแบบนั้นเลยก็ได้เพราะคนเขียนเคยระบุเอาไว้ในทวิตเตอร์ของตนเองช่วงที่ฉบับอนิเมะซีซั่นที่2ตอนที่18ฉายว่ามันมีกฎอยู่แต่ผมไม่ยืนยันนะครับว่าปัจจุบันยังเป็นแบบนี้อยู่ไหมเพราะผมหาข้อความต้นฉบับไม่เจออาจจะเป็นไปได้ว่าแกลบไปแล้วหรือไม่ก็เป็นผมที่กระจอกเองที่หาไม่เจอทั้งที่ผมพยายามแล้วแท้ๆนะก็ถ้าเกิดใครหาเจอหรือเคยเซฟเอาไว้ก็บอกผมได้นะครับและใช่ครับถึงผมจะยืนยันไม่ได้ว่าในปัจจุบันมันมีกฎที่ว่านั่นหรือไม่แต่ผมหรือน่าจะใครหลายๆคนก็คิดเหมือนกันว่าอำนาจนี้มันต้องมีของจำพวกเงื่อนไขจุดอ่อนหรือขีดจำกัดอยู่อย่างแน่นอนเพราะว่าแม่นี่ไม่สามารถแก้ไขได้ในทุกเรื่องและผมก็คิดด้วยว่าในบางครั้งแม่นี่ก็มักจะพูดเว่อร์หรือไม่ก็พูดโกหกให้ดูเกินจริงไปหน่อยซึ่งผมคิดว่าแม่นี่อาจจะทำไปเพื่อกลบเกลื่อนอะไรบางอย่างที่กล่าวไปตะกี้นี่ก็ได้อะนะ หากใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับอำนาจของแม่นี่ก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับถ้าผมตอบได้ก็จะตอบให้อย่างแน่นอนและถ้าหากใครที่อยากโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องแล้วก็สามารถโดเนทเข้ามาผ่านช่องทางที่ขึ้นไว้ให้หรือไม่ก็ทำผ่านปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ล่ะครับ จบ